แบคทีเรีย โอเว่นโอย้ำกับเพื่อนๆว่าต้องล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร จะป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียจากมือที่สกปรกเข้าทางปากได้ แบคทีเรียมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ มีรูปร่างแตกต่างตามชนิด เช่น รูปทรงกลม รูปทรงแท่ง หรือรูปทรงเกลียว มันดำรงชีวิตอยู่ได้โดยการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะร้อนจัดหรือเย็นจัด หรือแม้กระทั่งสภาวะที่ไม่มีอากาศ ส่วนใหญ่มีวิธีขยายพันธุ์ได้โดยการแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง กลายเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันจำนวนมากมาย ซึ่งมักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เรียกว่าโคโลนี แบคทีเรียส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายของเสีย แบคทีเรียบางชนิดจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในเซลล์ของมนุษย์เพื่อการดำรงชีวิต บางชนิดมีประโยชน์ต่อร่างกาย และบางชนิดสามารถก่อโรคได้ แบคทีเรียเป็นสาเหตุของอาการอักเสบติดเชื้อ มันสามารถก่อโรคได้หลายวิธี เช่น สร้างสารพิษออกมาจากตัว และสารพิษนั้นไปทำลายเซลล์ของมนุษย์ เช่น ขัดขวางการแข็งตัวของเลือด หรือกระตุ้นให้ร่างกายตอบสนองด้วยการอักเสบ เกิดอาการปวด บวม แดง ร้อน ในบริเวณที่มีการติดเชื้อ การรักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ส่วนใหญ่จะใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ถ้าเชื้อนั้นพัฒนาตนเองจนสามารถทนต่อยาปฏิชีวนะ หรือที่เรียกกันว่าเชื้อดื้อยา ก็อาจจะลุกลาม รุนแรงไม่สามารถรักษาได้ เราสามารถป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียได้โดยรักษาความสะอาด เช่น ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง และเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนไม่ได้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารตามที่โอเว่นบอกนะ